โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่พรรษาสถาบันนี้ ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ดังดวงใจ คำขวัญวิชาการนำกิจกรรมเด่น
โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่เลขที่สองบ้านนิคมทหารผ่านศึกตำบลดงหมูอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เดิมชื่อโรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในบริเวณนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกนครพนม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บุคลากรโรงเรียนมีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน ได้แก่ ข้าราชการครูจำนวน สิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สี่ คน ครูธุรการโรงเรียนจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ปัจจุบันโรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา จัดการศึกษา สาม ระดับคือ หนึ่ง ระดับอนุบาลจำนวน สี่สิบสาม คน สอง ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบห้า คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบห้า คน บริหารงานโดย สิบเอกจุติช่างแกะ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา มีผลการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา มีการบริหารงานจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข มีศักยภาพพร้อมเป็นพลเมืองดีของสังคมไทยและสังคมโลก ผู้บริหารมีสัมพันธภาพที่ดีกับชุมชน มีโครงการระดมทรัพยากรมาช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องจนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งในการดำเนินงานของสถานศึกษามีการบริหารงานทั้งหมด สี่ ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา มีการบริหารหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา โดยใช้หลักสูตรแกนกลางและใช้แหล่งเรียนรู้มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ตามกระบวนการเรียนรู้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที Active Learning สเต็ม และอื่นๆ โดยมีการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและระบบ ไอ ซี ที ติดตั้งทีวี สำหรับการเรียนรู้ทั่วถึงทุกห้องเรียนอย่างครอบคลุม มีครูครบทุกชั้น สถานศึกษามีการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและได้กำหนดเป็นเป้าหมายทางการเรียน ด้านที่สอง การบริหารงบประมาณ การดำเนินการตามงบประมาณพิจารณาตามกระบวนการและแนวปฏิบัติ ตามระบบแผนงานในทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน และสามารถตรวจสอบได้ โดยการจัดประชุมวางแผนและพัฒนาของสถานศึกษา แผนการปฏิบัติงาน การบริหารงานงบประมาณให้เกิดผลประโยชน์ของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบถูกต้องตามระเบียบ ด้านการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในทุกด้านให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถต่อเนื่อง โดยการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษาในตำแหน่งหน้าที่อย่างเหมาะสม ถูกคนถูกงานจัดทำมาตรฐานการงานของบุคลากรแต่ละบุคคล เข้าร่วมโครงการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา สเต็ม Education ทุกปี และนำความรู้มาจัดทำแผนการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน การบริหารงานทั่วไป ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์แนวทางและตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนนโยบายอันเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน โดยการนำมาบูรณาการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมนักเรียน ดูแลอาคารสถานที่ให้มีความน่ารู้น่าอยู่น่าเรียน การระดมทุนจากชุมชนผู้อุปถัมภ์สถานศึกษาการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษาเป็นต้น ผลงานของโรงเรียน ผู้อำนวยการ ครู และนักเรียนในรอบหนึ่งปี
โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่พรรษาสถาบันนี้ ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ดังดวงใจ คำขวัญวิชาการนำกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรมนำประชาธิปไตย นาฏศิลป์ศิลปวัฒนธรรมไทย ภาคภูมิใจพุทธศาสตร์ยุคไอซีที เขียวแดงเหล่าลูกหลานทหารผ่านศึก ใจหาญฮึกเรารู้รักสามัคคี เรารักชาติศาสตร์กษัตริย์รักศักดิ์ศรี ด้วยบารมีสมเด็จพระศรีนครินทร์โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่พรรษาสถาบันนี้ ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ดังดวงใจ คำขวัญวิชาการนำกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรมนำประชาธิปไตย นาฏศิลป์ศิลปวัฒนธรรมไทย ภาคภูมิใจพุทธศาสตร์ยุคไอซีที เขียวแดงเหล่าลูกหลานทหารผ่านศึก ใจหาญฮึกเรารู้รักสามัคคี เรารักชาติศาสตร์กษัตริย์รักศักดิ์ศรี ด้วยบารมีสมเด็จพระศรีนครินทร์ โรงเรียนสมเด็จพระ